สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมม่อน WONTHEBRAVE นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดสุ่มตั๋ว กาชา 709 ใบครับ ในโคลัมโบ Goblin Slayer นะครับ ก็ ไปเปิดกันเลย เอาตัวไหนดี หมวกเหล็ก ไป โอ้ยอัศวินชั้นต้นเปิดมา ไป เอาตัวอะไรดี หมวกเหล็กแหละ ป้าบ ป้าบ เดี๋ยวนี้ โอ้ยในวงการเกม มา ไม่ท้อ700 ใบให้หมดเลย หมวกเหล็กเท่านั้น เฮ้ยเสื้อคลุมพูด เก่าแน่ๆตัวเมื่อกี้ โอ้ยเจสสิก้าปุโรหิต โอ้ยแมวกวาง ไป แดเนียลอีกแล้วเหรอ เอ้ยเดนิส โอ้ยหมูป่า เพิ่งออกจากถ้ำมาเหรอ โอ้ยรู้สึกโอ้ยชามันดอฟก็ถือว่าได้อยู่นะ ป้าบอัศวินชั้นต้น อีกแล้วเหรอ โอ้ยดัมปี้ นักมายากลนี้หลายรอบแล้ว ประยุทธ์ โอ้โหยังไม่ออกอีก นักบวชลิซ่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยพเนจรถือว่าได้อยู่นะ แม่มดโอ้ย ชาวโอ้โห KSM โอ้ยเลือดร้อน รู้สึก โอ้โหหมูป่าเอามา2 ตัวแล้ว เฮ้ยโอ้ย โอ้ย หายไปเยอะแล้วนะ ขอหน่อยเถอะนะ โอ้ยเดนนิสอีกแล้วเหรอโอเนเปิลโอ้ยตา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 ย มัชเมลโล่บราวหวาง โอ้ยแชมเปญ นักมายากล เซลลี่เลื่อนน้ำแข็งโอ้ จบแล้วจบแล้วอะไรเนี่ย หายไปกับ400 ใบแล้วนะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห เจ็บเลยครับเจ็บเลยมา ถ้าสูตรตั้งตัว อาจจะใช้ได้เอาตัวที่ได้แล้วมาตั้งมันจะอาจจะไม่ได้แล้ว โถ่เอ้ย โอ้โห200ตัวเอ้ย400-300แล้วดิ ไป โอ้โห ขาล็อกโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย7 ดาวมาเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยเอ้ยเอ็ดเวิร์ดก็ถือว่าได้อยู่นะ พเนจร หัวขโมยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสมชาย โอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ย เกินไปวงการเกมเฮ้ยมันทำเกินไปเปล่า ลูกเสือแมรี่ฮะ ผ้าคลุมชมพู อัศวินหมากรุกว้าวถือได้อยู่นะถือว่าได้อยู่ โอ้โหนักผจญภัยผู้น้ำ ผีจีนหลังๆถือว่าได้ โอ้ยชมไม่ได้เลย ชมไม่ได้เลย294ตัว โอเคมาหน่อยนะ มันเมโลอีกแล้ว จัมปี้อีก เฮ้ยยังอีก379นี่หว่าลืม อุ้ยนักโตขึ้น สลีแมชชีน โอ้ยติดปีกมาด้วยโอ้ย ตาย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  โอ้โหวงการเกมมันเกินไปแล้ว7 ดาวออกรัวๆเลยเว้ย โอ้ย ปวดหัวปวดหัว เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้ สำหรับสูตรของผมนะผมว่า อีกแล้วเหรอ ผมว่าเปิดตู้ล่างอ่ะดีสุดครับเพราะว่าตู้บนอาจจะเอามาล่อก็ได้ตู้ล่างอาจจะ เป็นตู้ที่ เขาใส่เพิ่มโอกาสเป็นจริงๆอ่ะ อ่ะ ผมมาแนะนำเพจซื้อขาย ID FF Ranger นะครับชื่อเพจคือซื้อขาย FF Ranger มีทั้ง ID หลัก10ถึงหลักหมื่นเลยนะครับ สนใจก็ทักเพจไปเลยนะครับ ง่ายๆแค่เสิร์ชใน Google ครับ แต่ใน Google ว่าซื้อขายดี FF Ranger ทางเขารับ ID ร้อนๆด้วยนะครับก็ใครสนใจก็ทักเพจไปได้เลยนะครับ อย่าลืมเสิร์ชใน Google นะครับเพจแรกเลยครับ เพจจริงมีคนถูกใจประมาณ 1,800 กว่าๆครับ ก็รับชมต่อกัน ทาโก้ เฮ้ย เฮ้ย Goblin Slayer เฮ้ย หมวกเหล็กเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โหย ว่าไป440ตัวโอ้โหหมวกเหล็ก ก็จะได้โอ้โหประยุทธ์มาด้วย สุดจัดครับสุดจัดไอดีนี้สุดจัดเลย โอ้ย นั่นแหละ เพิ่มระดับกันหน่อย ปรับ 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 ก็ถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทงที่เก่งมากๆเลยนะครับผมว่านะ สำหรับผมนะผมว่ามันเป็นตัวแทงที่ ค่อนข้างจะเก่ง มาเปิดแพ็กเกจ19กัน เอาผสม Ranger ก่อน ปะเฮ้ยเปิดให้เลยเหรอ เกินไปกบแดงโอ้โหกบดำก็ได้ อะไรเนี่ย มาอุปกรณ์ต่อ ป้าบ ถุงมือทันเดอร์ของเราก็ เป็น ที่ดีนะครับมาเปิดตัวต่อ อาม่าโยมิติกิมาหน่อยมา โอ้โห โมโนริยาของเล่น จะเป็นลมโอ้โหมาทำไมมาทำไม มาทำไมไม่ไอ้บ้านนาเลยน้อง อันตรายจริงเลย อะไรก็ไม่รู้ แต่ละแพ็คก็แพงๆกันนั้นเลย ก็ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบายสวัสดีครับ